ห้า สิ่งที่ต้องมีก่อนขายออนไลน์ ยุคนี้นะคะ การขายออนไลน์เป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ ควรต้องเรียนรู้และลงมือทำค่ะ ฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรมีสิ่งไหนก่อน วันนี้ครูนูนำมาเสนอ ห้า สิ่งนะคะ สิ่งแรกเลยคุณจะต้องมีชื่อร้านค่ะ รู้หรือเปล่าว่าชื่อร้านของเรา หรือชื่อกิจการของเรานั้น ควรเป็นชื่อที่ search หาได้ง่ายบนออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นชื่อที่จำง่ายค่ะ และสิ่งที่สองวันนี้เราต้องมีสินค้านะคะ สินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้นะคะ หรือแม้เป็นสินค้าที่อ่าเป็นความรู้เป็นความสามารถนะคะ เช่นการขายคอร์สออนไลน์นะคะ หรือวันนี้ใครที่สามารถขายแฟรนไชส์แบบนี้นะคะ สินค้าที่หลายอย่างบนออนไลน์แล้วแต่ว่าคุณเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกสินค้าแบบไหนนะคะ คุณต้องมีสินค้านะคะ และสิ่งที่สามคือวันนี้ คุณต้องมีเงินทุนค่ะ หลายคนบอกว่าเอ้าไหนบอกว่าเริ่มต้นบนออนไลน์ ต้องใช้ทุนแค่ศูนย์บาทใช่ค่ะสำหรับการเริ่มต้นนั้น เราแค่มีมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถเริ่มต้นได้แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะทำเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนตลอดไป คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องลงทุนค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นโค้ชเป็นครู คุณก็ต้องลงทุนในการเรียนรู้เรียนคอร์สออนไลน์เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ และถ้าคุณอยากจะขายสินค้า คุณก็ต้องมีเงินทุนเพื่อที่จะไปซื้อสินค้ามาขายนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ยอมลงทุนอะไรเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วการที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะฉันมาอยู่บนออนไลน์แล้วเราต้องมีเงินทุนนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สี่เลยนะคะ ก็คือช่องทางการขายค่ะ ตอนนี้นะคะช่องทางการขายบนออนไลน์เยอะแยะมากมายหลายแพลตฟอร์มนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องรู้ว่าคุณจะขายในช่องทางไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไอ จี TikTok YouTube นะคะ หรืออีกหลายช่องทางค่ะ เลือกก่อนนะคะว่าคุณจะเริ่มต้นตรงจุดไหนช่องทางไหนนะคะ เลือกช่องทางขายเอาที่คุณชื่นชอบและถนัดนะคะ และก็สิ่งที่ห้านะคะคือคุณต้องมีเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าการทำงานออนไลน์มันเป็นอะไรที่สบายสบายนั่นแหละหลายคนนะคะ เวลาขึ้นมาทำงานออนไลน์แล้วนะคะมักจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โคตรง่ายโคตรสบายปล่อยเวลาล่วงเลยไปนะคะ ไม่ได้แบ่งเวลาทำมันอย่างจริงจังค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จเอาจริงเอาจังนะคะ บนออนไลน์เราต้องแบ่งเวลานะคะทำให้เต็มที่นะคะ เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำนะคะอ่าทั้งฉะนั้นแล้วนะคะทั้งห้าสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณรู้แล้วนะคะ คุณจะสามารถกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ได้แน่นอนค่ะค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ